อย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อติดตามคลิปใหม่ก่อนใครนะครับ คำเตือน game นี้มีไฟฉายและเสียงดัง <laughs> จ้าอะไรก็ได้จ้ะ ยังไงก็ได้จ้ะโอ้
Hmm. Really haven't changed one bit, have you?
แค่เปลี่ยนเลยนะเนี่ย ว่าไหม
Wow.
เสียงภาคนะ ว้าว แต่ไม่มีไม่มีให้ใส่ซับไตเติลนี้เลย
Hmm?
อะไรอ่ะ อุ้ย
Tobias.
โทเบียสมีคนโทรมานะผม
Finally, after so long. Thanks, man.
หืม เกิดอะไรขึ้นนะ อันนี้คือบ้าน บ้านเรารู้จักบ้านนี้นะ แต่ว่าไม่รู้ว่าบ้านนี้เกี่ยวข้องกับเรานะผม นะ ก็โอเค เอานะครับ สวัสดีผมกราบผมผม
It's been
อุ้ย
years,
เป็นปีนะ
decades at least, since I've been inside this house.
ที่ได้ซื้อบ้านหลังนี้มา มา
I lived here when I was just a kid
ใช้งานแล้วก็
with my family.
สมัยเด็กก็เคยอยู่ที่ นี่มาก่อน
My mom, my siblings, my, uh, my dad. I received a call from Tobias telling me that they were finally ready with the repairs this morning.
วันนี้มี การซ่อมแซมที่นี่เหรอ
Took them long enough. <laughs> It's funny.
น่า ขำ
Even after what happened, and all that time away from home, it looks just like I remembered it to be.
ก็คือ สมัยก่อนเกิดเรื่องบางอย่างเกิดขึ้นนะ
Is my memory that precise?
ที่เหมือนยังจำได้ว่าเพิ่งเกิดขึ้นไม่นาน เลย
Uh, of course, things like the furniture and photos aren't here anymore, but hey, can't blame anybody for that.
ของที่เคยมีอยู่ก็หายไปหมดแล้วนะผม
<laughs>
โทษใครไม่ได้นะเรื่อง นี้
Right, right. I guess I better use that memory for something useful.
น่าใช้
I don't have the full story,
สิ่งฉันจำได้
nor do I know why it happened,
กับเป็นประโยชน์คนอื่นได้บ้าง
but
แต่ก็ ไม่รู้สิ
I can tell you how it started.
อ๋อ คือจะเล่าเรื่องว่าเกิดอะไรขึ้นกับที่ บ้านหลังนี้บ้าง
Everything else is up to you to figure out.
อยากจะให้
This is the story of the night I lost my home,
สิ่ง ที่เราเคยพบเจอในสมัยเด็กอะ
my childhood,
ช่วยเหลือคน อื่น
and almost my family.
ช่วยช่วยแบบว่าเป็นประสบการณ์เล่าให้คนอื่นฟังแล้วก็รู้สึกยังไงบ้าง
When Five Nights at Freddy's just ended.
เพื่อที่จะคนอื่นจะได้ระวังด้วยระวังตัวอะไรอย่างนี้เกี่ยวกับ Five Nights at Freddy's นั่นเองนะครับผมในบ้านหลังนี้นะก็โอเคเอานะครับสวัสดีผมอีกรอบนึงนะครับกับพวกผม newzkung และคุณวันนี้อยู่กับ game The Joy of Creation Story Mode นั่นเองนะครับผมเป็นเกมที่ตอนแรกผมคิดว่าออกไปแล้วแล้วก็เป็นพวกแนวเดินเดินที่ผมเคยเล่น Endless แต่ไม่ใช่มันเป็นคนละอันกันเป็นเวอร์ชันที่มีเนื้อเรื่องและก็มันมากกว่านั้นนะผม <laughs> มากกว่านั้นและมีอะไรเล่นมากกว่านั้น ผมก็เลยลองดูกันนะเพิ่งออกมาใหม่เมื่อครึ่งเดือนที่ผ่านมานี้นี่เองนะผมก็คือมันกลางเดือนกรกฎาคม แต่ว่านี้ที่ผมได้ยินมาคือไม่คล้ายเฟรดดี้ตรงที่เราสามารถที่จะ เอ่อเดินอยู่ในห้องตัวเอง หรือว่าอาจจะแบบแล้วแต่วันอ่ะแล้วแต่คืนของเกมนี้นะผมมันจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆ แล้วก็มีอะไรเล่นต่างๆนานาเพื่อแก้ปริศนาแล้วก็ผ่านแต่ละคืนไปได้นั่นเองนะครับผม ซึ่งจะเป็นยังไงนั้นก็มาลองดูกันเลยกันนะผม มากด play นะ เอา play สิ ฮัลโหล อ๋อ ให้กดตรงนี้ก่อนก็คือเลือก memory อ๋อ เลือกวันนี้ปะ memory ที่เราเลือกคือ bedroom forgotten ในบนห้องนอนนะผมที่ลืมไปแล้ว อ๋อให้กดเล่น โอเค โอเค ก็ว่าอยู่ <laughs> ตอนแรกก็ไม่เข้าใจขออภัยนะครับผม โอเค มาดูซิว่าในห้องนอน มีเรื่องราวอะไรให้เราได้จดจำหรือฟื้นกันบ้าง โอ้โห ไม่แดงจัง โอเค นี่คือมือเรา
Uh,
มือนี่เก่า ไม่ใช่เก่า
hello? Uh, what are you doing in our house?
หวัดดี คุณทำอะไรที่บ้านหลังนี้กันแน่เนี่ย ฮะ
Yes, yes, he's okay. Don't worry. He just seems
เสียงมันเบานิดนึงนะ
confused. Uh, ex- excuse me, sir. Can you tell me your name?
แต่ชื่ออะไรกัน แน่
Look, man, if you won't talk, I'm calling the police.
ไม่คุยอันนี้คือตัว
You can't just barge into someone's house like that.
เรา ตื่นขึ้นมาในบ้านหลังหนึ่งใช่ไหม
Are you hurt? Do you need any help?
ไม่รู้เป็นบ้านเราหรือเปล่านะ
I don't know.
แล้วก็มีเสียงบอกว่าเราเป็นใครกันแน่เขาไม่ยอมตอบด้วยว่าคือใครกันแน่ อุ้ย โอ้อุ้ย
Michael!
ไมเคิล
I, uh, I mean, my, uh, uh, my name, it, it's Michael. I'm Michael.
ฉันชื่อไมเคิล
I, uh,
อ่าฮะ
uh you, you asked me that b- before. Um, <clears throat>
Daddy, Michael kind of sounds like you.
Excuse me, but just what are you doing in our house?
อ๋อ คือเราเป็นคนแปลก
The sun's about to go down.
หน้านะที่จู่ๆก็โผล่มาใน
I
บ้าน
don't think you should be here.
uh, yeah, I was just saying that.
หรือไม่ก็ อาจจะเป็นคนรู้จักแหละแต่ว่า ไม่ควรอยู่ในบ้านหลังนี้
You, uh,
ที่จะมีเป็นพ่อแม่ลูก
well, you look a little bit roughed up.
ลูกสาวอยู่นะผม
What happened to you? I, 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 I don't know. I, I can't remember. Uh, I'm sorry, but, but I just, I, I just don't know.
เราเราจำไม่ได้ว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่นะผม
Michael, the floor is bad. Daddy, can we help Michael? Nighttime is coming and it would be bad to leave him outside.
Um, I, I mean, I, I guess. Uh, can you stand? Uh, I, I think so.
ถามว่าเรายืนได้ไหม
A bit.
เสียงเสียงลูกมัน
I, I just feel a bit,
พูดเบามากผมไม่ค่อยยินขออภัยนะครับผม
uh, dizzy. Y- yes, dizzy. Come on, man. Let me help you up.
โอเคมีคนอ๋อเนี่ยน่าจะเป็นพ่อของเด็กมาดึงเราขึ้นมา ที่จู่เราก็อยู่ในบ้านหลังนี้
After that,
อุ้ย
Dad carried the stranger to our guest room. He thanked me for convincing my parents to let him rest in our house for a night,
หลังจากนั้นก็
or at least
พาเรา ไป
while I collected his thoughts.
ค้างคืนในบ้านหลังนี้แหละแต่ที่อื่นนะผม
After that, Mom put me in bed.
แม่เอาฉันไปที่ เตียง
I can't remember much about Michael,
จำเรื่องไมเคิลไม่ค่อย
but I knew he wasn't a bad person.
ได้ แต่ไม่ใช่คนเลว นะ
At least he didn't look, you know,
อย่างน้อยก็ดู
dangerous.
น่าใช่คนเลวอ่ะ อือหือ
I was young, so I guess I just didn't know any better.
ฉันนั้นเด็ก
Certainly didn't know what a burglar was,
มาก เลยจำไม่ค่อย ได้
that's for sure.
โอ้โห
Um, not that I was implying he was, I never talked to him again after that.
ก็ไม่ได้คุยกับไมเคิลหลังจากนั้นเลย
Well, Except for when the storm happened. That's when I woke up on my bed and I saw them.
ในคืน นั้นพายุเข้าก็เลยตื่นขึ้นมาบนเตียง อืม และน่าจะเป็นคืนและนี่ไง X continue E S C เพื่อไม่โชว์ขึ้นมา Space bar เพื่อยืนขึ้นหรือนั่งนั่งลง คลิกซ้ายเพื่อ interact กับสิ่งของ มองขึ้นไปข้างบนขณะที่นั่ง หรือคลิกซ้ายเพื่อ look up while sitting อ๋อมองตอนที่เรานั่งอยู่อะสามารถที่จะหันมองได้ มองข้างบนได้ แล้วก็คลิกซ้ายค้างเพื่อที่จะหลับ โอเค X continue นะผม ผมไม่รู้ผมจำได้ไหมนะ โอเค นี่เตียงอู้
Hello? Uh, hello, hello, uh, Nick?
หวัดดีหวัดดี
Uh, hey, little Nicky, it's me, Michael.
ฉัน ไม่
And hey, don't say anything back to me, okay?
นี่เสียงอะไรอะ
There are monsters around that will hear you if you do.
นะข้างบน ข้างบนมี ไอ้ดวงดาวนะผมกด
Now, don't be scared, okay?
interact ได้ค
Listen to me, and we can defeat those monsters, all right?
ลิกแล้วมันจะ กระพริบ ได้ อุ้ย อะไร อ๋อกิ่งไม้
Okay, so these monsters might look, uh, surreal.
เฉยๆนะ ผม โอเค อุ้ย
Uh, don't look at them too long, or they'll feel weird and see creepy things.
เปิด ไฟตรงนี้ได้ด้วย อ๋อคลิกซ้ายเพื่อดู ของพวกนี้ได้นะกด แล้วนะ กด space bar เพื่อยืน
When you do, hold on your desk lamp next to your bed.
โอ้ยืนตรงนี้ได้ด้วย
You'll feel safe there. The more you stare at the scary monsters, the worse you'll feel.
แต่คลิกซ้ายตรงนี้ไม่ได้ ตอนนี้นะมีเวลา
All right? Uh, all right, all right, all right.
มี ใบพัด
Um,
อุ้ย ปิดม่านได้ด้วยนะผมปิดม่านได้ด้วย
okay, first things first. Uh, Freddy, uh, the fuzzy brown bear.
แล้วก็มีเรื่องราว อุ้ย
Uh, he's at the window, and uh, he'll peek inside.
อันนี้เปิด ปิดไฟได้ พริบได้เฉยเลย
Close your curtains and keep them closed until you hear him leave, or else he'll get inside.
อันนี้มี ประตูด้วย ถ้าเกิด space bar ทีนึงนะเป็นการกลับไปกลับไปนอน ลุกนั่งอันนี้นั่งนะ
Uh, then there's Bonnie, the uh, orange-haired big purple bunny.
ผมคลิกซ้ายค้างเป็นการนอน
Uh, keep an eye on your door.
ยังไงวะ
He'll be there.
ไม่แน่ใจอะ
He's not shy at all.
เดี๋ยวนะ
Uh, he will knock on the door to let you know he's there.
ลืมปุ่มแล้วเนี่ยผมจำปุ่มไม่ ได้แล้วผมทำอะไรบ้างเนี่ย
Once he, Foxy sees eyes as if they're big, bright spotlights.
อ๋อคลิกซ้ายค้างเป็นการหลับตาโอเคโอเคเข้าใจละโอเคเท่าที่ผมได้ยินมานะนี่ผมไม่แน่ใจว่าผมชัวร์ไหมที่ผมได้ยินมาคือเฟรดดี้จะโผล่มาทางหน้าต่างปิดหน้าต่างซะเอ่อชิก้ามาทางประตูไอ้บอนนี่ทางประตูหน้าเขาประตูเราต้องนอนไปมั้งหรือแกล้งทำทุกอย่างหนึ่งส่วนชิก้าจะเข้าทางตู้เราต้องโน้มตัวลงแต่ห้ามห้ามหลับตาส่วนฟ็อกซี่หลับตาลงนั่นแหละที่ผมได้ยินมาปิดไฟด้วยแต่แต่ตัวปิดไฟนะผมผมไม่ค่อยแน่ใจเรื่องปิดไฟเปิดไฟเท่าไหร่นะผมต้องบอกเลยว่าผมไม่ได้ผมฟังไม่ค่อยรู้เรื่อง
Okay, so if you pretend to sleep,
<laughs> บอกตามตรงมันฟังยากมากเลยมีหลับตาเนี่ยแม่เจ้าคือมันไม่มีซับไงจะบ้าเหรอไอ้แหละไม่มีซับแต่ผมจะเล่นได้ไหม <laughs> แล้วปุ่มมันก็โหหวัดดีมีใครอยู่ไหมแล้วเราต้องแบบยื้อไปกี่นานแค่ไหนเนี่ยนี่ก็มีไฟขึ้นมาปิดไฟคือสำคัญคือไฟมันไม่ค่อยมีปัญหาผมว่าไฟมันแปลกๆอ่ะแล้วก็ไอ้นี่มันก็อะไรนะจำท่านั่งไม่ได้อ่ะเดี๋ยวบ้าแล้วเฮ้ย ตัวอะไรมา ว้า เฟรดดี้มา <laughs> เอ่อโอเคเนี่ยมีคำบอกด้วยเฟรดดี้จะเข้ามาหาคุณถ้าเกิดว่าเขาเห็นผ่านหน้าต่างปิดผ้าม่านซะเพื่อไม่ให้เขาเห็นโอเค คือผมต้องตายสักหลายๆครั้งก่อนเพื่อที่จะดูว่ามันมีตัวไหนอธิบายว่าอะไรบ้างนะผมก็ยังจำไม่ค่อยได้อยู่เลย คือเราควรที่จะอยู่ในท่านั่งแหละให้ผมเดาก่อนอื่นนะอยู่ท่านั่งก่อนเลยอ๋อนอนคือต้องเงยหน้าด้วยแล้วก็ค่อยคลิกซ้ายค้างโอเคโอเค
When you do, turn
ส่วนตัวเฟรดดี้ปิดม่านซะ
bed. You'll feel safe then.
ปิดม่านคืออ๋อปิดค้างเลย
The more you stare at the scary monsters, the worse you'll feel.
อ๋อโอเค คือเดินผมมาก็ปิดเลย
All right, all right, all right. Um,
ส่วนตัวอื่นปัญหา คือตัวอื่นนี่แหละ
first things first. Okay, uh, so to recap, um,
อีกทีหนึ่ง
Freddy is at the window, so if you see him peeking, close the curtains until he's gone.
โอเค
Uh, Bonnie will knock on the door and open it afterwards. Uh, disable the lights and sit down until he leaves. Chica will try to stun you by scaring you, so if you see her peeking through the closet, shut off your lights and don't pretend to sleep.
อย่า แกล้งโอเค
She'll think you're gone.
ตัวนี้อย่าแกล้งหลับ
And Foxy will appear under your crib and move upwards.
เหมือนกันเหมือนกัน
So when he's next to your bed, pretend to sleep until you hear him leave. All right, you got all that? All right, good.
เข้าใจ
Uh, listen, I have to go, little buddy. Okay, just hang in there. Oh, they'll leave at six A M I'm sure of it.
โอเคเข้าใจแล้วก็คือ
You can do this.
สุบไฟเปิดเฉพาะตอนที่เรารู้สึกไม่ไม่ไม่ปลอดภัยก็พอแล้วผมว่านะ ไม่ก็เปิดไปก็ได้ถ้าเกิดกรณีที่อยากให้มีไฟส่องสว่างมันช่วยให้เราเห็นนะด้านเห็นบ้าง แต่ว่ามันมีปัญหาที่เราต้องมา ต้องมาปิดตอนที่มันมีปัญหาต้องมีตอน โอเคสรุปคือเข้าใจแล้วก็คือระวังเฟรดดี้หน้าต่างเฉยๆตอนที่เป็นผมมาก็ปิดหน้าต่างค้างซะ แล้วก็สองตัวก็แค่นั่งลงตอนที่มันเข้ามานั่งลงปิดไฟ ส่วนฟ็อกซี่หลับตาแค่นั้นแหละครับผม โอเคเริ่มมาแล้วเริ่มมาแล้ว เฟรดดี้จะมาอีกรอบนึงนั่นไงมาแล้ว เข้าประตูอีกแล้วว่ะ โอเคปิดไฟ หลับนั่ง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  ว้า ตัวอะไรอะ มันมาพร้อมกันแล้วผมทำไงเมื่อกี้มันมีฟ็อกซี่ด้านขวาด้วยอะจะบ้าเหรอคือเมื่อกี้มันมาหลายตัวพร้อมกันอะ ใช่ไหมล่ะแล้วทำไงอะ เนี่ยปัญหาคือผมกลัวว่ามันมาหลายตัวพร้อมกันแล้วผมจะปิดม่านยังไงผมนั่งเนี่ยนั่งแล้วปิดไม่ได้กดไม่ได้ ตอนดื้อปีนกดได้อะคือตอนนี้ตายสี่รอบเพราะไอ้ตัวเฟรดดี้มันมันไม่ยอม <laughs> มาบ่อยเกินไปอ่ะ อืมแล้วเวลานั่งยืนมันก็บักๆนิดนึงนะคือมันไม่อยู่จุดเดิมอ่ะแปลกๆมากเลย ผมก็เลยงงเนี่ยแหละ แต่คือเรารู้แหละเฟรดดี้มาเมื่อไหร่เรารู้แต่ตัวอื่นมันมาพร้อมกันแล้วทำไงล่ะ ไฟมันช่วยอะไรได้ปะไฟมันช่วยให้ให้ชะลอตัวอื่นได้ปะไม่แน่ใจนะโอเคเวลาเป็นตีหนึ่งแล้วตีหนึ่งก็ไม่บอกเวลามีมีไอ้ถ้วยบังด้วยนะประเด็น ทุเรศมาก เอาถ้วยออกไปเอาถ้วยออกไปกดลงต่ำกว่านี้ไม่ได้ด้วยแย่ว่ะ โอเค นี่ใช่ปะถูกปะเนี่ยตีสองมันบัง อู้ ขอตุยแล้วนะผม เข้ามาเข้ามามา มีใครอยู่แล้วอุ้ย ใจเย็นนะเพิ่งตีสองอย่างวะเนี่ยโคตรนานเลย อุ้ยมืดมืดมืด หลับตาลง ก็เห็นใบหน้าเธอ ละเมอว่าฟ็อกซี่ไปแล้วนะ ฟ็อกซี่เมื่อกี้อยู่ทางซ้ายอ่ะคุณพระ ไม่มีใครอยู่ เปิดจังเนี่ยก็เปิดตู้จัง ไปไหนก็ไป ไปไหนก็ไป โอเคเปิดสองตู้เลยไหม สองตัวนี้แม่งคอมโบกันมากตีสามแล้วแม่งนานมากเลยว่ะ หกโมงเช้าแม่งนานมาก เฮ้ยมันสั่นมันสั่นมันสั่น มันมันสั่นนะเดี๋ยวเดี๋ยวมองไฟมองไฟ มันมันสั่นนะเดี๋ยวเดี๋ยวมันสั่น เกิดอะไรขึ้น หืมเสียงอะไรวะ เดี๋ยวมันสั่นปะเนี่ยสั่นจริงนะสั่นจริงนะ มันสั่นมากเลยอ่ะช่วยด้วยกลัวหมดแล้วเนี่ยกลัวหมดแล้ว มันจะมันเต้นมากๆเลยอุ้ย มันสั่นมากเลยอ่ะ โอ้ my god โอ้ my god อะไรวะเนี่ย เปิดแม่เจ้าจอโคตรสั่น โอ้ไปได้แล้ว นั่งอยู่เนี่ยไม่ได้หลับอยู่ ไหนก็ไป มากันแล้วว่ะจะบ้าตายไปแล้วนะโอเคไปแล้วตัวหนึ่ง โอ้ my god หัวใจเต้นแรงมากอ่ะ มันจะหลุดออกจากตัวแล้ว โอ้โหตีห้าแล้วแต่ว่าหัวใจมันเต้นแบบสุดยอดอ่ะสุดยอดจริงอ่ะ คือหน้าจอนี้สั่นโคตรโคตรแผ่นดินไหวอ่ะ โอ้โหโอ้ my god เสียง โอ้โหเสียงเสียงเฮ้ย อะไรอ่ะ ฟ็อกซี่ไปไหนก็ไป อูอะไรเนี่ยเดี๋ยว อะไรอ่ะ เฮ้ยอะไรวะเนี่ย ไม่กอด น้ำ ปล่อยกูไปจะฝันร้ายดิเดี๋ยวนี้เลย อันนี้รอดยังเนี่ยแปลว่าอะไรมันแปลว่าอะไร หลอนตายเหรออุ้ย ฮะ ถึงขึ้นมาบนในป่าเนี่ยนะ come back อ้าวตาย look at enemy experience horror การมองศัตรู พบเจอกับประสบการณ์โหดร้ายมากไปหรือแกล้งทำเป็นว่า หลับมากเกินทำให้คุณตกใจเร็ว อะไรวะเนี่ย game แม่เจ้าโอ้โห คือเราอย่างไงนะเราห้ามมองศัตรูมากเกินไปห้ามเจอ horror experience มากไป ห้ามแกล้งหลับมากไป What the
Anything
ก็คือเราควรจะ เปิดไฟเยอะเปิดเล่นพวกนี้เยอะมาผมว่าให้ผมเดาให้เดานะ
Okay, there are monsters around the house.
คือเต็มที่เลยให้รู้สึกว่าเราปลอดภัยอ่ะห้ามแกล้งหลับด้วยแม่เจ้าอะไรนักหนาเนี่ย คือหลังๆไม่มันมันมันได้เหรอ เปิดไฟต้องเปิดไฟคาไว้อะนะแล้วก็เล่นพวกนี้บ่อยๆผมว่า interact อะไรก็ได้บ่อยๆ แม่เจ้า แล้วไม่มันมันจะไม่เจอมันได้ไงวะคือนั่งลงไปยาวๆเหรอ คือมันไม่ก็ไม่ไม่บอกชัดเจนไม่ต้องทำไงอะแล้วเมื่อกี้ก็ตีห้าแล้วไงคือติดเสียดายตีห้าเหรอแต่ว่า เออเปิดไม่ได้แล้วเล่นไม่ได้แล้วอะไรวะ ก็คือไฟน่าจะช่วยได้ไฟเปิดไฟเยอะๆไว้โอเคก็แต่แล้วเปิดไฟเยอะๆนะผมต้องเปิดไฟไว้เยอะๆให้ผมเดานะอันนี้คือสิ่งแรกหลักๆของเกมนี้ แล้วก็ ตัวอื่นผมยังไม่ค่อยชัวร์เลย เมื่อกี้คือหน้าจอสั่นมากอะอยู่จนจนตายเพราะว่าหน้าจอสั่น ตัวจะไม่เจอ ผีได้ไงเนี่ยหวัดดีโอเคไม่มองไม่มองโอเคไม่มองไม่มอง ห้ามมองโอเคแต่ละห้ามมองปล่อยมันปิดประตูไป อาจจะมองไอ้เสาแสนสวยงามพวกนี้นะผม <laughs> ว้าว อ๋อลืมปิดไฟ ลืมปิดไฟ ลืมปิดไฟ ปิดไฟ ปิดไฟไม่ได้แล้วโอ้ ลืมปิดไฟโอเคบอนนี่บอนนี่โจมตีคุณเหรอถ้าเกิดว่าคุณลุกขึ้นมาปิดไฟแล้วนั่งลงข้างหลัง your clip until he go จะมองไฟไว้ดีกว่า มองไฟกับมองหน้าต่างไว้อย่างนี้แหละ สองอย่างก็พอแล้วที่เหลือฟังเสียงเอาแล้วกันนะ น่าจะช่วยได้ ไฟแสนสวยกับหัวเฟรดดี้ที่โผล่มานิดนึงช่วยเราผ่อนคลายอารมณ์จากอาการตกใจเมื่อกี้นี้ได้เยอะแยะมากมาย game นี้มัน ไม่ธรรมดา ฝนที่ตกที่หน้าต่างนั้นก็แสนสวยงาม มีทิวน้ำที่โปรยปลายลงมาราวกับว่าจะบอกให้ให้เราไปนอนบ้านอื่นแทน <laughs> มันรั่วหมดแล้วมันนองเจิ่งนองไปทั่วทั้งพื้นหมดแล้ว เวลายังคงเดินต่อไปถึงแม้จะเชื่องช้าแค่ไหนก็ตามเหล่าสรรพสัตว์ก็เริ่มเตรียมตัวพร้อมที่หน้าต่างและที่ประตูที่ตู้และข้างๆเตียงเรารอโอกาสที่เขาจะบอกว่าหนึ่งสองสาม action แล้วก็ให้ลุยไปได้เลย มันเงียบตรงวะ เงียบแปลกๆอ่ะ นี่คือเราแบบ เหมือนกับเราเพิ่งตื่นมาฝนตกหนักไงอู้หูมาแล้ว มาแล้วหนึ่งตัวแล้วก็จะ ต้องรอดูฟังเสียงกันนะ มาแล้ว ปิดหน้าต่างซะ อู้ปิดไฟ ไปนั่งที่เดิม มันตรงนี้แหละปัญหาตรงนี้แหละปิดไฟนั่งที่เดิมรัวๆหลายครั้ง จะรอดไหมเราคิดเองแหละเห็นไหมหน้าต่างก็ไม่มีอะไรมีแต่ทิวไม้เฉยๆกับลมที่พัดกับฝนที่โปรยปลาย โอ้โห เอียดขนาดนี้ไม่ได้แล้ว <laughs> นั่นไงมันมาแล้ว ไม่มีไม่เห็นใคร ปิดไฟแล้ว ปิดประตูแล้วโอเคเปิดต่อเปิดต่อเปิดต่อจะได้ไม่กลัว โอ้โห ไม่มีใคร ไม่มอง ปิดประตูไปโอ้ ไปแล้วนะ โอเค ไม่มีใคร ทีนี้ปลอดภัย แม้มีเฟรดดี้ผมมาก็ช่างหัวมัน โอเคไปละ ไฟเปิดอยู่นะ ไฟเปิดไม่มีปัญหากับตัวเฟรดดี้นะผม เปิดได้ ฟ็อกซี่ไม่มานะ ฟ็อกซี่ไม่มานะ เปิดไฟยาวๆไป แล้วก็เฝ้ามองดูดวงดาวแสนสวยงามข้างบน สวยจังเลย ไม่เห็นน่ากลัวเลย นี่ก็ดาว คือต้องมองอะไรไม่ให้มันกลัว อะไรช่วยได้บ้างไหม อยากรู้จริงๆจากใจ <laughs> มันไม่ได้บอกชัดเจนไง เปิดไฟต่อไป เวลาเวลาไม่ต้องดู โอ้โห สองตีสองนาทีสองนะ โอเค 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 ไม่เห็น เราไม่เห็นใครทั้งนั้น <laughs> ห้ามจ้องมอง มองเยอะไม่ดี อย่าสั่นดิ Yes. โอ้ my god กี่โมงเนี่ย ตีสี่เองเหรอวะ ไม่เห็นมีอะไรเลย กลัวอะไร กลัวอะไร แล้วจะผ่านไปได้ไงอุ้ย มันมืดๆบ้าๆเหมือนจะมา เหมือนฟ็อกซี่จะมาแต่ไม่เห็นมา ไม่มีอะไรเลย อุตส่าห์นี่หลบมันนั่นเนี่ย หลบผีเนี่ย หลบเต็มที่เนี่ย มันจะกลัวอีก จะกลัวอีก เช้าเถอะ เช้าเถอะ ได้โปรดเช้าเถอะ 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 ได้โปรดเช้า โอ้โห ใกล้แล้ว มันจะบ้าเหรอครับ ผมมาสองตัวพร้อมกันเนี่ย กูจะรอดได้ไงเนี่ย เออ คิดดิ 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 อือ <gasps> ต้องอย่างนี้สิ โอเค Two night two years of Five Nights at Freddy's สองปีของ Freddy Creator commemorate the occasion by release brand new behind the scene scene shot ผู้สร้างได้ทำการเผยเปิดเผยเบื้องหลังบางอย่างของฉาก Learn how to make your own game เรียนรู้วิธีการสร้างเกมตัวเอง แล้วก็มีฉากเฟรดดี้ออกมา วันที่ แปด สิงหาคม สองสิบ เอ็กซ์ เอ็กซ์ นะครับผม ข่าวอ่านไม่ออกเลย Oh my god คือหลักๆคือเราต้อง ฝืนสู้ให้เต็มที่ทั้งหมดนะผม แล้วก็นั่นแหละ อันที่ผมเห็น ผมอาจจะให้ดูอันที่แบบไม่มี commentary แยกคนละคลิปแหละนะผม คือจะให้ดูว่าผมทำอะไรไปบ้างกับไอการผ่านด่านนี้ไปบ้างนะผมอาจจะตัดตอนตอนตอนรอบท้ายตัดตัดกันหมดแหละ แต่ตอนจะมีคลิปอีกคลิปนึงที่เป็นคลิปให้ดูว่าคืนแรกผ่านยังไง no commentary นะผม โอเค ประตูก็โผล่ไปอีกบานนะผมก็จบแค่นี้ก่อนแล้วกันนะผมสำหรับ The Joy of Creation ในคืนที่หนึ่งกับตอนที่เราเป็นคนบนเตียงนั่นเองนะผม ก็จะเป็นคราวหน้ากับคืนที่สองอะไรก็ว่าไปนะครับผมก็นั่นแหละนะ ก็ได้เข้าว่ากันอีกทีนะครับผมไปก่อนนะครับบ๊ายบาย น